โอ้บ้านเจ้ผึ้งมีสำนีบ้านผมไม่มีอะไรเลย
เก้าสิบแล้วสวัสดีครับ
ถ้าถ้าบ้านผมนี่ไปตลาดอย่างเดียวครับ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีครับเสือชัยครับผม
โอ้ร้อนควันขึ้นเลยครับดูครับ
ไปกวน
มื้อเช้าแม่
อ่ะ
เสียตั้มไหมวันพี่แซมวันนี้
สวัสดีครับสวัสดีอ่าพี่น้องชาว
อยากอยากกินอัน
ไม่ครับผม
YouTube นะครับ
ตำกุ้งฝอย มันไปหากุ้งฝอยบ่มี
มาอยู่กับช่องไร้สังกัดดัง
พี่น้องเอ้ย
เพราะ
ซึ้งนะฮะ คลิปนี้ก็มาเล่นที่บ้านหัวหน้าจรยเหมือนเดิมครับ
ได้อยากบักคักในมื้อเช้าก็ได้
กุ้งฝอยอยู่ไหน
วันนี้
หาอยู่ไสเขาว่าเขาบ่ได้ลง
ว่างงานนะครับ มาดูครับหัวหน้าจรย
ขอบคุณคานนะครับ
อ่า
กรอบ
ย่างไก่ให้กินนะครับ กับเจ้ผึ้งนะครับ
อืม
นี่
อืม
อ่ะ
สวัสดีค่
นะ
แสบคักแสบคัก
ะ
ว่างงานว่างงานวันนี้
กรอบ
แกงหมูป่าเลยหมูป่าอยู่ไหนครับ
เดี๋ยวถ้าฝนไม่ตกพรุ่งนี้ลุยงานครับ
ถ้าฝนไม่ตก
หมูป่า
ครับ ถ้าฝนไม่ตกพรุ่งนี้ลุยงานครับเอฟ
อยู่ในป่าหมูป่าแล้วนั่น
ซี ก็จะได้ดูอ่าคลิปกันนะฮะ วันนี้ก็มาดู
จรดโมเฮยสวัสดีครับเอ็มรถตู้ซิงครับผมโอ้ยรู้จักจอยเมย
<laughs>
เปิดมวย
จอยเมย
เดี๋ยวใจเย็นครับ เดี๋ยวจะมีครับ เดี๋ยวจะเปิดแล้ว
ตอนนั้นจะเปิดช่องเนี่ย
ผมจะไม่ให้ใครถ่ายครับ จะเปิดเอง
เปิดเองเลย
ถ่ายเองครับ
เปิดเองถ่ายเองเลย
เปิดเองถ่ายเอง
ถ่ายเองอยู่ในรถสบายเลย
พอดีแหละแซมมาคุกแซมมาได้คลิปอีกเลย
<laughs> เห็นไหมซอเซฟอ่ะถ่ายเองเลยถ่ายเห็นแต่พวกกี <laughs> ซอเซฟ
โซเซฟสุราคัก
ล
หน่อย
ลง TikTok เนาะ
โอ้ติ๊กต็อกกี่จรอนเลยเนอะซอเซ้ฟเนี่ยไม่ธรรมดานะ
โอ ตลกนะ
อืดอีหยังอ่ะเขาเจ้าไปได้อีหยังก็งูงูบ่
งู
อืม
งูใหญ่นั่นนะ
งูเหลือม
เออ
เปลยิว
ไม่ทำงานเลยครับไม่ได้ทำครับผมวันนี้ฝนตก เมื่อวานฝนตกลงงานไม่ได้
ว่าจะไปทะเลวันเนี้ย
เดี๋ยววันนี้จะพาไปเที่ยวทะเลครับ
วันนี้พาคนน่าจะพาไปเที่ยวทะเลเดี๋ยวเราติดตามชมกันนะครับ
อีแซม อีแซมไปน้ำบ่
ไป
ไปแล้วเนาะ
ก็ให้มันไปน้ำ
ช็อตเด็ดตัวนั้น
ให้มันไปน้ำให้หยัง
หนาวเจ้านี่เนาะ
เดี๋ยวจะไปเล่นน้ำ
วันหน้าโจจะไปลงน้ำนะครับ
เดี๋ยว
บ่ให้ไปน้ำดอกเด้อ
ไม่ใช่น้ำไปสีเขียวเหรอ
ฮะ
บ่ให้ไปน้ำดอกเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะ
เด้อพี่น้อง
มันไม่ได้เกี่ยวแล้ว
ไปเล่นน้ำ
สวัสดีครับแซมวิ่งกับหัวหน้า
ไปวันนั้นอีก
แปะเขาดูแล้วบอก
โจย
เนาะ
เอฟ ซีสมุทรสะ
บ่
เออวันนั้นไปบรรยากาศยังแบบโอ้
สมุทร อะไรวะ
กิน
สมุทรสา
เราเราบรรยากาศ
ข้าวแบบ อินอะ
สมุทรสาคร
ฝนตก
เอาสาระ
ทำรั่ว เรา
ก็สาระจริง
สมุทรอะไรเนี่ย
ไม่พูดแบบว่า
สมุทรศาสตร์
ๆฝนรินมานี่
เหมือน
สมุทรสาครนั่นแหละเป็นสมุทรศาสตร์อะไร
รินหลัง ก็นั่งกินข้าวกันอยู่นี่น่ะ
อ๋อสมุทรสาคร
ก็เอียงเอียง
โอ้
มันไม่มีรอเรือ
ไป
โอ้สมุทรศาสตร์อะเคยมีดอก
สมุทรศาสตร์
<laughs> เส
ไอ้เซฟมึงเรียนมันมาจากไหนมาสมุทรศาสตร์
จบจบมาจากบ้านกรวดใช่ไหม
จบจบปวสครับแต่พูดสมุทรสาครไม่ได้
อ้าวนี่เหรอเจ๊อ่านว่าอะไรเอา
ไหน
เอาสวัสดีครับแซมวิ่งเนี่ย
สมุทรสาบ
อ่าบางทีเขาพิมพ์ไม่ถูกเราต้อง
สวัสดีครับแซมวิ่งกับหัวหน้าโจ้สมุด
เรา เราต้อง
มันเปื้อนเด้อ
สมุทรศาสตร์ใช่ไหม
อ๋อเขาเขาพิมพ์ไอ
เขาลืม
จะไหนเขาพิมพ์ผิดนะ
รอเรือ
มาถึงแค่คอควายแล้วก็สระอาเราอัน
ใช่
มันห้อนมาลงมา
นี้ไม่มี
สมุทรสาครนั่นแหละแต่ว่าเราก็
มันห้อน
เออ
ต้อง
ก็เขียน
เราก็ต้อง
ไอ้เวฟลงมาเวฟ
สมุทรสาครนั่นแหละ
เอ่อแต่มันพิมพ์พิมพ์ผิด
ขอบคุณบีบีครับผม หัวหน้าจุ๊ย หันไม่ทันคนกินแล้วอืม
อ๋อ
คนกินหลายพูด
มาทะเลระยองครับสวย
อืม
มาเจอ่านคอมเมนต์ให้หน่อย
บ่มีคอมเมนต์ด้วยล่ะ
เหมือนจะไม่กลับมา
สิสวัสดีค่ะสวัสดี
อืม
เอฟ ซี ทุกคนนะคะ สวัสด
อ่าต่อไปก็
ี
อ่า เจ๊ผึ้งนะจะทำคลิปเองนะครับ
เฮ้ย เฮ้ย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 
จะทำคลิปเอง
จูกะบางโอนปูไปเยตาตังอตังกรุบ
เอา
นานเจอแล้วครับ
ตับเคลียเนอจ้าเด้
โอ้ <chuckles>
อมาเด้อมาเด้อ
อ้าว เจอแล้วครับเจอแล้ว
ไงแน่ก็บ้านซีเมือนอ่างบางโอนเลย
เออ เออ
โอ๊ย เขาก็ให้แปลอีกแล้ว
กะเจ้าไว้ห้ามมัดหอยนะเมือนอ่างนะกี่ท่าลงเนื้อตัวซี่ไตรเผาหน่อยอีเลียงโรงเนาะโอ้ตัวอี
คอยดูเด้อ โอ้ <chuckles>
อีเคลื่อนนำนางรอง
เขื่อนน้ำนางรอง
อืม
ได้ลองด้าวมันด้าวเลยเต้
อืม
จะมือสัน อันนี้กี่กะกะเตะกะคลายตัวเฮ้ย
อืม
มือหนูถ้าจะง่ายเลยจะง่าย
ดูครับ เจ๊ผึ้งพูดภาษาอะไรเดี๋ยว
เด้งโรยถ้าทอดโมนี่นะไปดางไฮเนอร์นี่นะเสือกตะลงมัดนี่นะ
F เดี๋ยว F เดี๋ยวเอฟ ซี ก็ เดี๋ยว เอฟ ซี ก็ให้แปลนะทีนี้ แปลเลยทีนี้
แก้ว
จะมีราทาโอยเต
นี่ไง
อืม
เตจะมีราเต
คุณ ต้องหันกล้องไป ทางหน้าคุณ
ครับ
เออมัน
ดี
กลับกล้องกลับกล้อง
กล้องไปข้างหน้าคุณเนี่ย เนี่ยหน้าหน้าเจ๊ไง
พอแล้วไม่ไม่เอาไม่เอาพอแล้ว
อ่า อ่าคุยกับเอฟ ซี หน่อยแล้ว
อืม
อ่าคุยคุยกับ เอฟ ซีเป็นไรคิดไม่เกินทำไมอ่ะถือกล้องถือกล้องคุยกับ
สวัสดีค่ะ
เอฟ ซี หน่อยแล้วเอาเร็ว
สวัสดีค่ะ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนก็เขิน ๆ เหมือนกันนะแต่ทุกวันก็เริ่มจะ
เขินทำไมไม่ต้องเขินเอา
ไม่ ก็เราไม่เคยไง
เออก็
นั่นแหละนี่ผมถ่ายเจ๊พึ่ง
อืม
ก็
ด้วยเอาคุยกับ
ก็
เอฟ ซี หน่อย เอฟ ซี ชอบชอบเจ๊พึ่งเนี่ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่ติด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 ตามติดตาม
อ่ะถือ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 อ่า อ่าถือ อ่า
ติดตามจดมาเลยนะ
มาก
เจ๊
สวัสดี
<laughs>
มาให้
เดี๋ยวจะเปิดช่องจรยโมเฮ้ย
อือฮึ
ไม่หรอก
คนจรยเย้
ไข่ครีมมันบานอะไรเนี่ย
ฮะ
นะ
มีแนวถอนยางแซม
เออ
โอ้
แซมโชว์ดิแซม
อืม
โชว์ดิ
แซม อะไร
หัวหน้าโจยิ้มหน่อย เวลากินข้าวเห็นหน้าบึ้งตลอด
<laughs>
ไม่ ไม่ไม่หรอกมันมันเป็นตามสไตล์ของเขา อี
อืม
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกผู้ทุกคนด้วยค่ะ
แฟนคนใหม่ของแซมเหรอไม่ใช่นะพี่น้อง
ว้า
เจ็บพึ่งโอ้โหจักติเจ็บ
<laughs>
เจพึ่งเจพึ่งสวัสดีครับเจพึ่งอ๋อ
สวัสดีค่ะ
ออกขาดแล้วมึง
สวัสดีทุกผู้ทุกคนจ้าจุงกะจุ
<laughs>
แซม
กรุกรุกเนี่ยจ้า
ไม่ใช่ถือมีดนะแซม
<laughs>
พี่น้องอย่าพูดแบบนั้นนะ
กินไก่ไหม กินไก่ไหม?
อืม
สวัสดีบางโอนกรุกรุกเนี่ยเนอะโอ้หิงสเลงคลั่งโอ้สเลงคลั่งให้บางโอนเลย
อืม
เสียงดังจ้าสเลงคลั่งแปล
อืม
เออ
ว่าเสียงดัง
อา ต้องแปลด้วยไม่แปล
เออ
อ่า
นี่
สเลงคลั่งแปลว่า
ไปด้วยพูดด้วย
เอฟ ซี
เสียงดัง
เอฟ ซี จะไม่รู้ เดี๋ยวก็ถามอีก
หิงกรด
อืม
แปลว่าอึ่งเผา
อืม
หิงเจร
สวัสดีครับพี่สิงห์ครับสวัสดีครับโอ้พี่สิงห์
หิงเจร
อึ่งยาง
แปลว่าอึ่งยาง
ฟัง
<laughs>
เสียงใน ฟังไม่รู้เลยภาษาเขมรอ๋อ
<chuckles>
อ๋อ
ขอโทษแต่ เออเออคละเคล้ากันไปเนาะพี่น้องเนาะคละเคล้ากันไป ก็ก็
<chuckles>
ก็ก็ไทยมั่งลาวบ้าง
อาแซมวิ่งอ่าเป็นมือกลองนะ เป็นมือกลองถือไว้
ตก
เจ๊ผึ้งอ่านเอา
เออตก
<chuckles>
หัวหน้าเจ้าท่าเจ๊ พิ่งไปฮันนีมูนเหรออ๋อไม่ค่ะ พอดีน้องน้องน้องมาจากทำงานจะพาไป
เดี๋ยวเราค่อยดูท้ายคลิป
เที่ยวแป๊บแป๊บ
อืม
เนี่ย
แป๊บแป๊บจ้า
อยากรู้เราต้องดูท้ายคลิป
โอ้ย
ต้องให้เราติดตามไง
เจ๊พึ่งพอไม่ค่อยถูกเลยบัตรห้านี่
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้หัวหน้าโจ้ว่ายข้ามแม่น้
เจ๊พึ่งมีงานหลวงไหมช่วงนี้อ๋องานหลวงเหรอ
กำลังจะออก
อ๋ออุ๊บอุ๊บไว้ก่อนเนาะ
ำงานหลวงไม่มีมี
ไว้ก่อน
ไปก่อน
แต่งานราบ
ลุกไปก่อนอีก
อุ๊บอุ๊บอุ๊บไว้ก่อนอุ๊บไว้ก่อนเราเขาไม่เขาเรียกว่ามันมี อี พี หนึ่งก็มี อีพี
เออ
สอง อี พี สามไปเรื่อยๆเนาะยี่
งานหลวงไม่มีมีแต่งานนอน
สนามนะ
<laughs> ช่วงนี้งานนอน
สวัสดีจ้าคุณเปาเปาสามโลซิ่งยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
นี่
ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะคะยินดีที่ได้รู้จัก อืม เจ๊พึ่งโดนแซวหนักเลยอ๋อไม่ค่ะชินแล้วค่ะชิน
อยากเห็นน้องเจพึ่งเอ้
เจ๊พึ่งโดนแซว
ย
อืม
อยากเห็นน้องเจ๊พึ่งอ๋อ น้องสาวเจ๊พึ่งโอ้นางอยู่ในบ้านนางอยู่ในบ้านแต่นางพักอยู่ในบ้านอยู่เอออันนั้นก็น้องสาวมามาจากกรุงเทพ
เออ
เป็นช่างตัดผมแซมวิ่งบอกว่าหน้าไม่เหมือนกันฝนตกไหมครับไม่ตกค่ะวันนี้แต่
แม่นแล้วเขาสวยกว่าเนาะ
เขาโครงก็ก็เหมือนจะมาเขาโครงเหมือนจะมา
<laughs>
เขาคงเหมือนจะมาในอีกไม่นานนี้แหละ
ข้าวผัดอร่อย
ก่อน
อืม
สวัสดีจ้าสวัสดีทุกๆคนนะคะถึงจะไม่ได้อ่านทุกคอมเมนต์แต่ก็ผ่านตาก็ก็ก็ยินดีทักทายนะคะ
เนี่ยพูดเก่งนี่น่าไปถ่ายเองนั่นเนี่ย
โอ้ การของไทยเองนี่แจ๋วเลยแหละ
อ๋อ
นั่นแหละ
แต่วิ่งเจอเนื้อคู่ยัง
อืม
ดับหมดอะ
ยังครับผมยังไม่เจอ
อืม
อ๋อตอนนี้ยังไม่เจอตอนนี้ก็เลาะๆแหละๆกับเยพึ่งกับ
เลย
เดี๋ยวเราจะไปมุดน้ำหา
พาไปดูน้องสาวหน่อย
อ้า
โอ้
อืม
น้องสาวเซมเปล่า
น้องสาว
เออยายรักษาใจพึ่ง
อืม
น้อง
จ้า
อืม
สาวเจ๊พึ่งคุยเก่งแท้เจ๊พึ่งอ๋อก็
ธรรมดา
ก็ประมาณนี้
ตัวตัวตนที่
ธรรมดา
อ่ะเจถืออ่ะถือถือถือคุยกับ
แท้จริงก็จะคุยอย่างนี้น่ะไม่ไม่ต้องเอา
เอฟ ซีอ่ะเดี๋ยวเอาถือถือถืออ่ะจะได้คุยกับ เอฟ ซี หน่อย เอฟ ซีอยากคุยด้วย
มันจะให้ยอดมันขึ้นไง
อืมอืม
โอ้ยเนาะ
มันฉลาด
อืม
คุยกับเอฟ
มันฉลาดแล้ว
ซีหน่อย
มันหัวดี
คุยกับ เอฟ ซี หน่อยเลย
ก็คุยได้ก็คุยได้ไปเรื่อยๆนี่แหละ
อืม
นี่เนาะ ไป
เจ๊พึ่ง เอฟ ซี เยอะเลย
ไม่ก็ขอบคุณที่คนทุกคนติดตามนะ
อ่ะ โอ้กากหมูหมดแล้ว
ฮะ
เออแป๊บเดียวไอ้แซมกำเอากำเอาหมดเลย
ว่าอร่อยจริงอ่ะเจ๊
นู่นน่ะนู่นน่ะดูอ่ะ
หารู้ไหมฉันใส่
อืม
ฟ้าไทยไปไปครึ่งหนึ่ง
อืม
อืม
ขาดปลาตุงไปเปล่าเอาปลาตุงน่าจะติดธุระนะจ๊ะยังไม่เห็นปลาตุงมา เอฟ ซี สมุด สมุดอะไรนะสมุดอะไรจ๊ะสมุทรสาครโอเคค่ะยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
สมุทรสาคร
ถ้าทุกคนที่กำลังทำงานอยู่ก็ก็ระมัดระวังนะคะขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ต้องพาไปหา หาน้องน้องเจ๊พึ่งแล้ว
น้าฝนน้าฝน
น้องจะ นางพักอยู่
แน่
ฝาก
ไม่กล้ารบกวนเขาเออเอาเรื่องจริงนะนางกำลังพักอยู่จริง
มีแต่คนอยากเห็นเลยเนาะ
ถ้าถ้าไม่พักก็จะพาไป แต่ก็เราก็เขามาหาเราเนาะ
อืม
คิดว่าตก
ให้เวลาส่วนตัวคนนิดนึง
ช่างตัดผม
เอออะไรเป็นช่างตัดผมผู้ชายนะวินเทจอืมนางตัดวินเทจอยู่กรุงเทพแถวแถวลาดพร้าวนี่แหละ
อืม อะไรคือ Vintage?
ตัดใครจะว่า
ตัดผมสไตล์ของผู้ชายแบบ
ตัดแบบ
แล้วแต่
ของ
ฝน
เปิดข้างกัน
ฝนแรงบ่ทางบ้านบ่จ้ากับฝนมาแน่จ้าฝนแน่
อืม อืม
นายหัวหน้าใจตัดให้ดูหน่อยวะ
เศร้า ลังเทือฝนฝนมาบ่ายลังเทือกับมา
<laughs>
ตอนแรกว่าแบตเลื่อนมา
เศร้า บ่ทันแรงดอกจานกับเขากำลังเขียวนี่แหละจ้า
ตัดตัดผมก็ช่างแต่อย่าตัดใจแล้วกัน
ไอ้เ
เอ๊ ย
แคปชั่นมาเต็มว่ะ
อ่ะเจอ เจอคำ เจอคำนี้หัวหน้าโจรแล้ว
ลุงแซมน้องสาวไปสาย
มีเฮเลยครับ
ลุงแซมน้องสาวไปสาย
เหมือนมวยเลยอะ
อยู่บ้านครับไปเมืองครับ
<laughs>
อ๋อ
ไปกับปาตุงนะ
อ๋อไปเมือง
ไปเมือง
น้องเจ้าพึ่งสวยขอบคุณค่ะ
เอ
น้องเจ้าพึ่ง
อ
เอาเห็น
สวยน้อง
ยังไม่
ตอนไหน
น้องคนที่เห็น
เห็นเลย
เออ
แล้วเห็นแล้ว
อ๋อ
อืม
ผมผมรู้อย่าง
แซมถ่ายให้เห็น น่าจะลงแล้วมั้งเห็นเขา
น่าจะลงแล้วมั้งอยู่
เออ
อ๋อ
ค่ะ
นะ
ลง
โอ้ผมไปจอ
สวัสดี
แล้วลงแล้วเ
คลิปแล้ว
แม่มาโอ้
ห็นแล้ว
ยังได้แต่ไม่
เออ
ดีค่ะ
จอคลิป
เหรอ
ยุพีมีฝนอยู่จ้ายุพีมีฝนอยู่กับฝนมาเรื่อยๆ
มันจะไม่ได้เยอะยังไงแซมวิ่งอ่ะ ดูมานั่งอย่างนี้เป็นสิบคลิปแล้วน่ะ ทั้งไลฟ์สดทั้งคลิปน่ะ
อืมฝนมาเรื่อยๆอยู่
แป๊บเดียวเอง
ตอนตอนมั้งตอนกรกฎาเลยค่ะสีแรงแห้ง
เนี่ยฮิงไม่เห็นมันถ่ายเลย
นี่ว่าเหนื่อยแล้ว
สวัสดี
กินกินเหนื่อยแล้ว
สวัสดีสวัสดีพี่แอร์ดัมซิงสวัสดีจ้
<laughs>
ถ่ายเยอะเออมีคนดูหรอก
าสวัสดีค่
อ่ะสวัสดี
มีแต่คลิปเดิมๆ
ะ
คลิปนี้ครับก็
ยินดีที่ได้
ไอ้แซมก็ลงแล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
รู้จัก
กดติดตาม
เอฟซีนะ
สวัสดีครับพัน
นำช่องยูทูบ
คะ
หกร้อยคนโอ้
อ่า ไร้สังกัดดังซึ้งนะครับ
โอ้ย
ตอนนี้ก็อยู่บ้านอ่า
โหถ้าถึงพัน
ก็
หัวหน้าโจรยกับเจ๊พึ่งนะ
พันหกร้อยคนนี่
ก็ยินดีที่ได้รู้จักทุก
แล้วก็น้อง
ถ้าไลฟ์ประมาณ
คนนะค
น้องหัวหน้าโจ
สามชั่วโมง
ะ
รยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สี่ชั่วโมงนี่
กดฝากกดติดตาม
อ่า
หัวหน้า
ขึ้น
ด้วยครับ
โจ๊กได้ทำช่อง
เยอะจริง
อ๋อ น้องหัวหน้าโจรยก็
ไร้สังกัดครับ
ก็
อ๋อ <laughs> อ่าส
ก็อยากทำให้นะแต่หัวหน้าโจ๊กเขาบอกว่าเขาไม่กล้าพูด
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ
นี่ไงคนพูดเนี่ย ไม่ถ่ายไง
อ่ะเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ
อ่าถ้าจะให้